ส้มด้วยนะครับก็ต้องยืนยันฝาก ไปถึงพี่น้องประชาชนและก็ผ่านสื่อมวลชนด้วยว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกันใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่สีส้มก็อาจจะได้รับความนิยมมากหน่อยในช่วงนี้นะครับ
ถามคุณชัยธวัฒน์อีกนิดนึงครับเมื่อวานนี้คุณทักษิณพูดว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็น ดี เอ็น เอ ที่ลงตัวระหว่างเขากับคุณพจมานในการนำพรรคเพื่อไทยต่อ อันนี้เขามีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ก็ ผมคิดว่าถ้าคุณแพทองธารนะครับ จะสามารถเป็นผู้นำพรรค รวมถึงเป็นผู้นำประเทศในอนาคตและประสบความสำเร็จก็คงจะขึ้นอยู่กับความสามารถและศักยภาพของคุณแพทองธารเองนะครับคงไม่เกี่ยวกับว่าเป็นมีพ่อเป็นใครมีแม่เป็นใคร
ขอบคุณครับ
พี่ต๋อมวันนี้งานประชาธิปัตย์มีมีใครได้ไปไหมคะ
โอ้ไม่ได้ไปครับไม่ได้
วันเกิด
แต่ความสัมพันธ์ยังดีกันอยู่
ดีครับ
มันมีข่าวว่าประชาธิปัตย์จะทิ้งไปยังไงผู้นำฝ่ายค้านเห็นยังไง
โอ้ อันนี้เป็นเรื่องของแต่ละพรรคครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นจบลงแล้วนะคะทุกคน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขณะนี้นะคะก็ได้ สัมภาษณ์เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะกับแนวทางและก็ทิศทางในการต่อสู้นะคะ ว่าจริงๆแล้วนะคะ ไม่ได้มีบทบัญญัติไหนบัญญัติว่าพรรคก้าวไกลนะคะ เอ่อจะ ให้อำนาจนะคะ ให้อำนาจ ให้อำนาจกับ ได้เข้ามาสัมภาษณ์แบบประชิดตัวกำลังให้สัมภาษณ์สื่ออยู่นะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นการต่อสู้อยู่ยังมีการต่อสู้อยู่สำหรับพรรคอนาคตไกลนะคะที่บอกว่าใช้แบรนด์เป็นสีส้มนะคะก็ทางพรรคก็ได้ประกาศแล้วนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลใดๆนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มี ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะยุบพรรคนะคะในประเด็นนี้เรามาดูกันค่ะว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการยุบพรรคการยุบพรรคมันไปอยู่ตรงไหนอย่างไรแบบไหนก็ดูกันไปค่ะทุกคน บอกแล้วค่ะว่าไม่ได้เกิดมา <laughs> โดยที่ ไม่ได้ตั้งพรรคมาเพื่อจะให้โดนยุบนะคะบอกแล้วค่ะว่าไม่ได้ตั้งพรรคมาเพื่อให้โดนยุบ
เจอกันครับ
เจอกันค่ะพี่ทีม
ครับครับ
เออมี เอฟ ซี ถ่ายรูปด้วยแล้วกัน เจอกันสงกรานต์พี่ทีม
จ้า ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไปลิฟต์ตรงนี้ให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 ้ เปิดแล้วเหรอ มีลิฟต์อยู่ด้านหลังนะครับอีกสองตัวครับ ที่รู้มันเข้ากันอ่ะ
ขึ้นบรรยากาศไปอินเสิร์ตด้านบน สิบนาที
ขึ้นอันนี้เหรอ
โอ้ขอบคุณมากครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวเจอกันด้านบนนะครับ
ฉัน พิมพ์ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน
เอ่อบนลง
โทรพานพิธาเหมือนกัน ของพี่ทิมสามใบเหมือนกันนะ ใบเดียว เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ต้องให้ สวัสดีครับ
ด้านในนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ไปอินเสิร์ตประมาณสิบนาที
เออครับแล้วก็มันมีเก้าอี้ด้านหน้านี้เต็มนะครับสามารถ
ได้ปะครับ
ได้นะครับที่
ไอ้นี่หายดินไอ้ตัวติดเนี้ย ไม่รู้ตกไหนไม่รู้
เดี๋ยวในช่วงที่รอสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวผมจะ ก็กล่าวถึง ทางประชุมครับก็ตามที่แจ้งกันให้ทราบนะครับในการประชุมใหญ่นะครับสามัญเอ่อครั้งนี้นะครับวันที่หกเมษายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ